นี่ชัดเจนมากนะครับ
สวยจัง
อันนี้คือเป็นแลนด์มาร์คที่นี่เองนะครับบ้านมุงนะครับ
หนูมายืนฝั่งนี้ดูเนี่ย
ค้างคาวหลงนะฮะเขาเรียกว่าค้างคาวหลง
ค้างคาวหลงถ้ำ
ค้างคาวหลงถ้ำนะครับกว่าจะเข้าถ้ำได้นะครับ สวยมากเลยนะครับ ช็อตนี้สวยมากเลยครับเนี่ย อู้สวยมากเลยครับ สวยมากเลย
อย่าหมุนไปหมุนมาสิ
โอเคมันจะมีไฟ มันจะมีแสงพระอาทิตย์ส่องมาด้านหลังทำให้ภูเขาตัดกับขอบพระอาทิตย์ก็สวยครับ โอเคครับ
มัน
โอ้โห นะฮะเราจะขยายให้ดูนะครับ
มาบิน
อันนี้ค้างคาวนะครับเนี่ยครับ
ดูนั่นดิ อันนั้นนก โดนฝูงค้างคาวบินเซเลยอ่ะ
นะ โอเคมันจะวนไปวนมาอยู่นะฮะ ตรงนี้มันจะวนไปวนมานะโอ้โหอันนี้ชัดเจนมาก
มีเป็นล้านตัวนะ
อันนี้ชัดเจนมากนะครับอันนี้ชัดเจนมาก เห็นไหม มันจะตัดกับแสงพระอาทิตย์เห็นไหม สวยนะครับดูนะฮะโอเคอันนี้บินต่ำลงนะครับ บินต่ำลงแล้วนะครับ บินต่ำลงแล้วนะครับ โอเค